สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาอั่นพี่น้องมาอั่นเบิ่งผักสวนครัวค่ะพี่น้องที่ปลูกไว้หน้าบ้านหน้าบ้านคักอีหลีเด้อค่ะ อัน มีผัก <laughs> เก็บ เก็บมันล่มเนาะมื้อนี้ <laughs> มีผักกวางตุ้งจ้ากำลังสิงามกำลังสิได้กินแล้ว สลัดแก้วก็กำลังสิห่อแล้วค่ะพี่น้อง หอมบัว จ้าหอมบัวก็มี คะน้า จ้าสลัด ธรรมดาเฮาอันนี้ผักแป้นนี่กำลังกำลังอั่นติดเลยค่ะนี่พี่น้องกำลังปงเลยจ้าทางพุ่นก็สิเป็นหอมเปรย์ผักแพรวนี่ค่ะผักแพรว นี่ผักแพรวสามสามกระถางเนาะมีขึ้นฉ่ายต้นหอมอั่นป้อม เงินเด้อ นี่แล้วก็มีอันอิหยังก่อนนี่ ผักชีติผักชีบ่ไทย ผักชีไทยบ่
อืม
จ้ามื้อนี้ก็ ได้ผักอีตู่ไว้ปลูกค่ะบ่ทันได้ติดคักค่ะพี่น้องผักคะน้าโอ้กะหล่ำเนาะอันนี้บักเขือเคียนี่ พุ่นน่ะค่ะสาดไปทางพุ่นโอ้ยบักเขือค่ะพี่น้องกำลังงามเลย จ้าบักเขือ หน่วยนี้แม่เลาบ่ให้กินเด้อนี่แม่ยายเลาบ่ให้กินเลาไว้ถ้าเอาแนว
คืนบ่
กรอบแซ่บหวาน แต่ว่ามีหนาม อันเคียๆเราก็เก็บได้หลาย รอบแล้วค่ะได้กินหลายเที่ยแล้วอันนี้ก็ บักเขือคืนหนามแต่ว่าแซ่บกรอบคือกัน มาบัดนี้พี่น้องเรา สิพาอั่นมื้อนี้สิพามาเก็บอั่น ทางนี้ค่ะพี่น้องเว้าบ่ทันได้เบิดเดะ พี่คะน้าอั่นผักแพรวก็มีจ้ะ ผักแพรวอั่นสลัดอันนี้อั่นสลัดอิหยังเกาะเขาเอิ้นบ่ค่อยงามปานใดดอก สลัดกอใหญ่นี่ อัน เลด เลดหยังอ้อยเลดหยัง เคลปลูกเคลไว้ได้อั่น
กินเอกินเด็ดบ่
ปลูกไว้สองต้นจ้ะพี่น้องได้มา อันนี้ต้นได้น้อยต้นน้อยหนึ่งค่ะ ต้นนี้ซื้อมาต้นละยี่สิบห้าบาทกำลังสิติด อันนี้ก็กะหล่ำคือกัน ค่ะหอมป้อมมะเขือ ตำมะปิค่ะ อันนั่นแต่ว่าตอนนี้เราสิเข้าไปเก็บจั่งใดล่ะ มาบัดนี้ตามมาเลยค่ะพี่น้อง <laughs> สิบ่ ล่ม
ลมมืดมีดแทงกันเด้อ
อึบ โอ๊ย สิไปจั่งใดเอา โอ้ยเฮ็ดนานผักจั่งใดบ่มีหม้องเก็บ เจียนมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูผักคะน้า ผัดผักคะน้าไหมคะพี่น้อง ผัดผักคะน้าหมูกรอบ เราลวกเอาโลดเนาะ อันอื่นก่อนอื่นก็เอาหญ้าออกซะก่อน เราลวกเอาโลดเนาะหนุ่งเนาะ
อืม โดดเลย
ค่ะเห็นบ่เห็นผักบ่
เพราะว่ามันป่งแล้วมันบ่แซ่บ เห็น
มันก็ถอยถอยให้เห็นหน้าเอื้อยนำแหน่ ออกมาเราก็ตัดออกเลยค่ะ เคาะดินออกจักหน่อย โอ้ อ่อนๆเลยเด้อค่ะพี่น้องพอดี พอดีกินเลย เอาเบิดน้ำนี่ล่ะ สิได้เอาผักแนวใหม่ใส่ อืมตัวนี้ด้วยอวบคัก แต่ต้องมีไว้ก่อนก็ได้ เป็นปุ๋ย
เป็นการเก็บผักที่รกคัก
เด้
กองกองไว้
บ่ได้เอาน้ำมาใส่เนาะ
อืม
มึงดูล่ะ ซื้อเขาก็สิประมาณสิบบาทเนี่ยกำเนี่ย
อย่าฟ้าวกลืนน้ำลาย
<laughs> คือรู้นี่ค่ะปลอดสารพิษ ชัดๆเลย แล้วอีกจักหน่อยก็มันส่งสิบ่อิ่มดอก <laughs> เอาอันนี้ใส่น้ำจะเป็นหยังนี่เนาะ ออกสองกระถางเลยสิได้เอาน้ำใหม่มาใส่ สิเอาอันนั้นดอกมาใส่ เห็นผักเป็นหยังต้องอื่นน้ำลายวะเนาะ เป็นบ่งเขาใดบ่ค่ะชาติที่แล้ว สิเอาอันเคี่ยวดอกหอยมาใส่นี่ เอาเบิดโลด
พอล่ะนั่นมันใหญ่
บ่มันบ่ทันใหญ่ปานใดดอกบ่เอ๊ะอันว่าสิเอาเคี่ยวมาใส่ เออเอาให้มันเหลือสอง เอานี่นำมันเป็นดอกเอาซุมนี่มันแคะมันบ่ค่อยงามปานใดนะคะ
อือ นั่นนี่
ได้กำบักใหญ่เลย
นี่อันนี้ใหญ่อยู่นี่
แข็งบ่
บ่ นี่เป็นตาแซ่บนี่มันขึ้นดอกแล้ว
แข็งโป๊กบ่โอ้เอาออกสามหนามหาน้ำมันลงบัดนี้ นี่เอาเอาโลดมันแข็ง มึงดูล่ะ สดๆเลย นี่สิกรุบกรุบกรุบดีนะ แต่มันมืนเนาะมึงนะ ป้าค่ะบัดนี้ไปเฮ็ดอันผัดคะน้าอันใส่หมูน้ำกันค่ะพี่น้อง ไปกันเลย